ก็วันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับเสี่ยแก้มกันอีกแล้ว ทักทายก่อนนะครับเสี่ยแก้ม
ดีครับ Yo what's up
วันนี้เสี่ยแก้มจะมาทำอะไรครับ
เล่นสเก็ตโชว์ครับ
อ่า
เพิ่งเพิ่งซื้อมาเห็นมันเด็กน้อยมันเล่นกันก็เลยเลยอยากเล่นตาม
อ่ะสเก็ตตัวนี้ราคาเท่าไหร่มีความพิเศษอะไรไหมครับ
เลยซื้อมาหมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดใช่
ลายฮาร์เลย์
ฮาร์เลย์ของฮาร์เลย์อันนี้ทำมาโดยเฉพาะส่วนมากเขาทำให้สะสมแต่ผมไปซื้อมาเล่น
อ่า
มาเตะให้มันพังเลยพังหมดแล้ว
เตะพังแล้วก็ซื้อใหม่
ใช่ วันนี้เราขำโชว์เพิ่งหัดเล่นได้ประมาณสามนาที
สามนาทีดูนะครับ ความพรสวรรค์ของเขา อันแน่
โชว์โชว์โชว์ เอามาดิ
นอกจากจะเป็นคาวบอยที่รวยที่สุดในโลกแล้วก็ เขายังมี
แต่ผมจะเป็นนักสเก็ตที่เก่งที่สุดในโลกครับ
อือหือ
เอสเกตด้วย
อันแน่
ช่วงนี้ผมกำลังหัด drift อยู่เพราะว่าผมขี่ดูกติไงเรียก drift เนี่ย
เดี๋ยวต้องมารอดูอีกประมาณหนึ่งเดือนว่าจะพัฒนาการเสี่ยแก้มมาถึงไหนนะครับ ฝาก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 รายการนะครับ
คาวบอยไทยใครก็ได้
อ่า
แล้วก็เสี่ยแก้ม แสนล้าน
วันรวย
คนรวยครับผม
อ่า